ใครที่มีรถยนต์ไฟฟ้าหรือวางแผนที่จะซื้ออยู่นะครับรีบเซฟคลิปนี้ไว้ด่วนเลยครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูครับว่าถ้าหากเราติดตั้ง wall charge เราควรมีระบบป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ระบบป้องกันแรงดันตก แรงดันเกิน หรือระบบป้องกันไฟฟ้ารั่ว เราจะต้องไปหาใครดีครับ คลิปนี้มีคำตอบเพราะทุกคนเชื่อไหมครับว่าคนไทยถึง 50% จากการสำรวจของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคติดตั้งแบบผิดวิธี ความเสี่ยงคือไฟไหม้บ้านแบบไม่รู้ตัว ผมเชื่อว่าวันนี้หลาย ๆ คนที่ดูผมอยู่ตอนนี้อาจจะมีรถยนต์ไฟฟ้ามาจอดเป็นเจ้าของอยู่ที่บ้านแล้ว หรือหลาย ๆ คนอาจจะวางแผนซื้อรถยนต์ไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ EVPRO by PEA ครับ โดยช่างไฟมืออาชีพจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคำถามคือว่าทำไมเราต้องมาจริงจังกับการติดตั้ง wall charge ขนาดนี้ด้วย ทั้งๆที่รถยนต์เองเนี่ยเขาก็แถมสายชาร์จแบบเสียบปลั๊กมาให้แล้วคำตอบง่ายๆครับก็คือว่าถ้าหากเราติดตั้งแบบผิดวิธี โอกาสที่จะเกิดไฟไหม้บ้านแบบวายวอดเนี่ยมีสูงมาก และอีกอันนึงครับนั่นก็คือว่าถ้าหากไฟฟ้าลัดวงจรขึ้นมา มีโอกาสที่จะทำให้อุปกรณ์เสียหาย อุปกรณ์ในที่นี้ไม่ได้เพียงแค่สายชาร์จเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังรวมถึงรถยนต์ไฟฟ้าด้วย ทุกคนตีกลมๆครับสมมติเราซื้อรถยนต์ไฟฟ้ามา 1 ล้านบาท นอกจากรถยนต์ไฟฟ้าจะเสียหายแล้วบ้านเรามีโอกาสไฟไหม้โอ้โหบ้านเราราคากี่ล้านน่าเสียดายมาก และอีกอย่างหนึ่งครับถ้าหากช่างไฟเก็บงานไม่ดีเนี่ยเราก็ต้องไปจ้างช่างไฟอีกคนนึงเพื่อมาเก็บงานแก้ไขอีกเสียเงินซ้ำซ้อน เพราะฉะนั้นครับบริการ EVPRO by PEA ที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักเนี่ยเขาจึงเป็นบริการแบบ one stop service แจ้งจ่ายจบครบที่การไฟฟ้าครับให้ทุกคนคิดง่ายๆนะครับถ้าหากรถยนต์ไฟฟ้าเราแบตใหญ่ เราต้องการชาร์จแบบแรงๆเกินมิเตอร์ไฟที่บ้านเรามีครับเราก็ต้องไปแจ้งที่การไฟฟ้าจากนั้นก็ต้องหาช่างมาติดตั้งระบบไฟเพื่อรองรับการชาร์จรถและถ้าหากโชคร้ายก็ต้องไปจ้างช่างไฟมาเก็บงานอีก3ต่อเสียเวลาสุดๆครับดังนั้น EVPRO by PEA จึงให้บริการติดตั้งระบบไฟวงจรที่ 2 พร้อมอุปกรณ์ป้องกันเพื่อความปลอดภัยชั้นสูงมีทั้งไฟแบบ1เฟสและ3เฟสรองรับการชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่บ้านได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ เห็นแบบนี้แล้วถ้าหากใครอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าไปที่เพจ Facebook EVPRO by PEA หรือโทรไปที่สายด่วน 1129 PEA Contact Center ครับแล้วก็อย่าลืมทุกคนนะครับฝากติดตาม Spring News ไว้หน่อยแล้วคุณจะไม่พลาดทุกเรื่องราวจากทีม Spring Tech แบบนี้